นะคะคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมวุฒิสภาค่ะ ลงพื้นที่สุรินทร์เพื่อติดตามการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางจากเหตุความรุนแรงชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นางวราพัฒน์ภัยพันวัฒน์ ภัยพันรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการ การพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสและความหลากหลายทางสังคมวุฒิสภาพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางได้แก่เด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสผู้มีความหลากหลายทางเพศและกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีนายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ประชาสัมพันธ์จังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและนำเสนอข้อมูลสถานการณ์พร้อมรายงานมาตรการช่วยเหลืออาทิการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวที่มีมาตรฐานความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกการดูแลด้านอาหารน้ำดื่มและเครื่องใช้จำเป็นสำหรับผู้ประสบภัยการให้บริการด้านสาธารณสุขและการดูแลสุขภาพจิตแก่กลุ่มเปราะบางการฟื้นฟูและติดตามคุณภาพชีวิตหลังกลับสู่ถิ่นฐานเดิมรวมถึงแนวทางบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานค่ะ